สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุกุสุคนเมื่อนี้ก็สิมาเปิดราคาควายพิกัด บ้านค่ายสว่างตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้อง กับพ่ออัมพรนะครับบ่ได้เปิดคลิปมาโดนแล้วนะครับพี่น้อง ก็เมื่อนี้ได้มีโอกาสมาเปิดให้พี่น้องเฮาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนะครับเอาเขาไปถามพ่ออัมพรกันว่าเพิ่นสิเปิดจักโคมเมื่อนี้นะครับพี่น้องครับเขาไปสอบถามคุณพ่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
บอกที่ตั้งเขาเนี่ยครับพ่อ
พรบ้านค่ายสว่างหมู่8ครับ ตำบลนาดีอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับ
มื้อนี้จะมาเปิด3โคมครับ
สามโคม
ครับ3 โคมงามๆถึกๆ
แม่ลูกเนาะ งามถึกๆนะครับตามสมัยมันเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ตามสมัยตามวันเวลามันละ
ครับ ครับบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ยพ่อ
เบอร์โทร 0620563252 ครับ
ครับผม ครับมาเปิดสามโคมเนาะ
เปิด3โคม
มาเริ่มแม่นี่กันเลยครับพี่น้องแม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับแม่ลูกเกือบติดท้อแม่และลูกก็ได้
ครับแม่ลูก อันแม่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
สายพันธุ์สายพัฒนามาแล้วครับใหญ่เง่าเห็นบ่นี่
สายพัฒนาเนาะครับสายเนื้อเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับ
สายพัฒนาหนังหนาปานอีหยังก็โลด เนื้อหนังดีอยู่
หนังหนาสายใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ ขนพ่วมโลนพ่วมจิตไทยอีกขนก็ได้
ครับ ความสูงเท่าใดพ่อแม่นี่
ความสูง138นี่แหละครับ
138เนาะ ครับพี่น้อง
ก็เพื่อไว้ก็สิ137บ่เกินนี่ดอก
ครับ
ขึ้นลงอยู่เอานี่ละ
ครับ โอ้งามๆเลยครับพี่น้องแข้งขาเอาจัดท่าดีๆพ่อให้แกยืนงามๆเลย
ครับ
ครับพี่น้องเดินหน้าจักน้อย ครับพี่น้องสถานะในท้องเพิ่นมีหรือบ่พ่อ
ในท้องทับบักกล้วยหนองบัวนะที่มันได้สิเข้า2 เดือนนี่ละ
ทับกล้วยหนองบัว
ว่าทับ ตัวจริงก็เลย
ในท้อง ทับจริงบ่พ่อ
ทับจริงบ่ นั่นปานใดบ่ไอ้ว่ามันทับวังเดือนไหนเดือนก่อนนั่นล่ะ
ครับได้2 เดือนเนาะ
สิเข้า2 เดือนน่ะสิ2 เดือนนี่ล่ะ
ได้2 เดือน
บ่เกินนี้
นะครับกับกล้วยหนองบัวกล้วยหนองบัวทับจริงนะครับ
ครับ ทับจริงทายาทกล้วยหนองบัวเนี่ยว่ามันแถวนี้กับมันละเหมาผู้เดียวนั่นล่ะแถวนี้
เป็น ในท้องก็สิเป็นหลานเนาะพ่อเนาะ
ท้องกับหลานกล้วยหั่นล่ะ
หลานกล้วยหนองบัว
ทายาทกล้วยหนองบัวนี่
ลูกกล้วยหนองบัวนะครับพี่น้อง
ใหญ่ยาวพอมันน่ะ
ครับ
ยาวคือแม่นี่ละ
ในท้องก็สิเป็นหลานนะครับท้องที่ใดพ่อ
ท้องที่2ในท้องน่ะ
ท้องที่สองในท้องเนาะครับพี่น้องเบิ่งโอ้ครับพี่น้องแข้งขา
เอาไปเลี้ยงซอยนี่งามแล้วจะสิว่าจังได๋นะกล้วยหนังดี
ครับ เอาไปเลี้ยงกันเนาะพ่อเนาะครับ เอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้อง
ควายงามไปเลี้ยง
ครับเบิ้งเงาหางกระไงครับพี่น้อง หางก็เป็นพั่วแข้งขาดี ครับเบิ้งลำตัวนะครับพี่น้อง เบิ้งด้านหน้าเอาหมุนด้านหน้ามาดูพอ เอาด้านหน้าไม่พี่น้องเขาเบิ้งนะครับ ครับเขา เปิดดีเขา สวย นะครับ
เขาอุ้มบาท
เขาอุ้มบาทเนาะพ่อเนาะ
ครับเขาอุ้มบาท
ครับเบิ้ง เกลือบักเผานะครับ
เผาใหญ่หู้
แข้งขา
กินยาดี
นะครับพี่น้อง ครับเบิ้งท้าย
แขวของก็สิเต็มดีแน่
บักนาวตัดเนาะนี่เนาะ
ครับท้ายบางนาวตัด
ท้ายบักนาวตัดท้ายใหญ่ครับ
ปึกเวอร์ตัด <laughs> ว่าลวด
ครับเอาด้านหน้ามาเบิ้งอีกเพราะด้านหน้ามาจับมาพี่น้องเฮา ได้เบิ้งชัดๆนะครับ เพื่อตัดสินใจอยากเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์นะครับเบิ้งเอาจับได้พ่อจับเข้ายกขึ้นให้เบิ้งอ่องคอนะครับเอา ครับเบิ้งอ่องคอ
หุ่นอ่องข้อขาวจานพาน
อ่องคอสองอ่อง
อัตลักษณ์คุ้ยไทยได้เบิด
อ่องคอสองอ่อง
ตาแต้มแก้มจำอ่องข้อ
เบิกบักเผาใหญ่ๆ
ยังแต่บ่ผูกโบแต่ลูกผูกโบอยู่ลูกอะ
ครับ ครับ ลูกผูกโบเนาะ
ลูกมีโบอีก
ครับพี่น้อง เบิ้ง
โอ้มาใหญ่มาเหย่าแต่ละคุ้ยก็ได้บ่ได้จับดนเลยเด้นี่
เบิ้งครับพี่น้องเบิ้ง
แต่ยาให้กินเลยก็แล้วบ่ได้ไปสนใจเพิ่น
เบิ้งเอาครับพี่น้องเบิ้ง
บ่ได้จับได้บายกระดอกกระเดียดอก
เบิ้งเอาครับพี่น้อง
แต่ยากินผู้เฒ่า เอายาถิ่มที่ห้างกับเฟี้ยนกับน้ำก็
ครับเบิ้งเอานะครับโอ้ยเนื้อหนัง ครับใหญ่ๆข้อกับใหญ่ข้อหนาๆนะครับพี่น้อง ครับข้อหนาๆข้อใหญ่ๆ ครับบักเผากับใหญ่นะครับพี่น้อง
หมายว่ามันใหญ่สุดแล้วล่ะ
ครับ สูงอยู่ที่เท่าใดก็พอ
สูงอยู่37 38บวก
137 38นี่เนาะ
ครับ
ครับพี่น้อง ครับเอาครับพี่น้องครับ
ตะกี้มันก็
ครับ เอาไปเบิ้งลูกเพิ่น
บ่อ้วนจังซี่
ครับไปเบิ้งลูกเพิ่น
ตะกี้มันจ้อยอย่างนี้อ้วนดี
ครับไปเบิ้งลูกเพิ่นพ่อ
ครับ
ไปเบิ้งลูกเพิ่นนะครับ เอามาเบิ้งลูกเพิ่น ลูกสาวเนาะพ่อนี่เนาะ
ลูกสาว
ลูกสาวนะครับ ลูกสาวนี่ ครับลูกโตที่ใดพ่อนี่
ลูกสาวลูกแรกตัวครับลูกแรกค่อยลูกแรกเด้นี่ค่อยนุ่มนี่แขวแม่มันทั้งก็สิ
โอ้ ค่
ล้นเพียงกันดีแน่นี่บ่ดีแน่ซ้ำ
อยลูกแรกเนาะลูกเพิ่นเนาะครับ
ครับ ลูกสองอยู่ในท้อง
ครับ อัน ได้จักปีแล้วลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกมันนี่เดือนสิงหาปี66นะ
ครับจัดหน้ามางามๆได้พ่อจัดทายดีๆเลย
ปีสิงหา
เพิ่นล่ำตัวเพิ่นขด
ปี6
ครับจัดทายสวยๆเอาออกมาพี่เลยพ่อเอาออกมา ครับดึงออกมามันอยู่ห่ม ครับออกมาแดดให้พี่น้องเขาได้เบิ่งคักๆ ครับเอาจัดทาเลยพ่อจัดทาเลย จัดทางามๆจับเข้าสวยๆนะครับ ลูกแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกนะครับอายุได้จักปีแล้ว
อายุมันออกเรียนสิงหาปี66นั่นครับ
ครับ
สิงหา
ก็อยู่ประมาณจักปีพ่อเดี๋ยวออกเดือน
ปีกัวข้วยปีกัวครับข้วยเขาก็ได้ปีกัว
ปีกว่าเนาะ
ครับข้วยปีกัว
ครับ ปีกว่าๆนะครับพี่ห้อง ครับ เบิ่งลำโตยาวนะครับพี่น้อง
ตัวยาวได้แม่นละ
แข้งขาดีนะครับ ครับเบิ่ง
มูลาตัวนี้ข้วยพอมันเป็นข้วยมูลาทับข้วยทับมูลา
ตาแต้ม
ครับตาแต้มยิบย่อม
ตาแต้มออกมาตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนแล้วครับผูกโบ
ครับผูกโบ มีโบอีกข้างหนึ่ง
ครับเป็นไทยแล้วเนาะเป็นไทยแล้วเป็น
เป็นไทยแล้วไทย75แล้ว
ครับเป็นไทยแล้วนะครับพี่น้องเบิง
ไทย 75แล้ว
ครับพี่น้องเบิงแข้งขาดีกินยาดีหู้เนาะ
กินยาดี หู้
ครับลูกสาวสวยๆเลยครับพี่น้องแต่ลูกเพิ่นนี่ก็โอ้
ลูกคนก็ว่ามันพ่อเลี้ยงอยู่คนนี้ก็ได้
ได้กำไรแล้วนะครับชื่อแม่ลูก
แม่ลูกตัวนี้
ครับเอาไปรุ่น ท้อง
เป็นรุ่นท้อง
เนาะ รุ่นท้องลูกที่ 3นะครับพี่น้อง
ปีนานี่ เดือนนี้เดือนมีนาเมษานี่ก็ทับแล้วข้วยแม่นี่ก็ได้
ซื้อสอง เอาไปรุ่น3นะพ่อเนาะ
ครับสองรุ่นสาม
ครับเอาไปรุ่น3นะครับโค้มโตนะครับแม่เพิ่น นี่ครับสวยๆเลยเปิดราคาเท่าไหร่ล่ะพ่อนี่
ราคาเปิดไว้ 69,000 ครับ ต่อรองเอาคือเก่าล่ะครับต่อรองได้อยู่
60,000 โคมแม่ลูกนี่เนาะ
ครับแม่ลูกนี่
69,000 บาทกับต่อรองได้นะครับ
69,000 บาทต่อรอง
ครับโอ้ครับแต่ลูกเพิ่นนี่ก็ราคา
ส่งฟรีคือเก่าหั่นล่ะ
อยู่ หลักสามแล้วเนาะพ่อเนาะหลัก30,000ผู้ใดนี่ ครับได้กำไรแล้วครับพี่น้องเอาไปเลี้ยง
โอ้คันแม่น แม่คันแม่นตั้งสุปีนี่เปิด2พุ่นแล้วนี่
ครับ ในราคาอยู่
เปิด 200,000พุ่นแล้วสุปีน่ะก็ลูกเทียมแม่ปานนี่
ครับ ในราคา69,000เนาะพ่อ
69,000
69,000กับต่อรองได้นะครับพี่น้อง ครับกับมาเบิง
มากะจริงกลางเขามาโอ้
แข้งขาจริงกลางเขามาหาพ่อ ยืน สวยๆเลยยืนงามๆเลย
คือมันใหญ่แต่ว่ามันแม่
ครับยืนสวยๆงามๆเลย
มันทอแม่มันตัวนี้
ครับงามๆครับ เบิง ครับเอาจับเข้าแม่กับลูกมาใส่กันด้วยพ่อ ครับเบิงให้พี่น้องเขาได้เบิงชัดๆครับ ครับยืน สวยๆเลย ครับ เบิงลำตัวนะครับเอาจับเข้าแม่กับลูก ครับยืนเชิดขึ้นสูงๆงามๆเลยพ่อจัดทายพี่น้องเขาได้เบิง ครับ
ทำนี่ละ
อย่าบังนาพ่อเบิง ครับงามๆเลยพี่น้องเอา เห็นแล้ว ครับสวยๆเลยแม่ลูกครับ
ก็ว่ามันสุดยอดอยู่กันนี่ก็ได้
เอา ตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ
ครับมาชมคมที่สองนะครับพี่น้อง แม่นี่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
สูง136บวกอยู่แล้วครับ
136บวกเนาะ
ครับ
แม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
แม่ลูกลูกเถิกลูกมัน
ลูก ตัวผู้
ลูกของเพชรภูพานครับ
ลูก เพชรภูพานมีใบมีเอกสารเนาะ
มีใบมีเอกสารพร้อม
ลูกตัวผู้นะครับ
เพชรภูพานลูกมัน
ครับแม่เพิ่นสูง136บวกลบบ่พ่อ
ครับบวกลบนี่ล่ะบ่เกินนี่หรอก
ครับสถานะในท้องเพิ่นมีอีกแล้วบ่พ่อ
มีหรอกครับทับกล้วยหนองบัวไว้เอาทับทายาทกล้วยหนองบัว
ทายาทกล้วยหนองบัวเนาะ
พอมันก็อยู่บ้านค่ายหมู่8เฮานี่ล่ะอันไอ เป็น ตัวคุ้มฝูงเทิงอยู่เบิดบ้านน่ะมันบ่กล้วยตัวนี้ก็ได้
พอพันธุ์ใหญ่ๆเนาะเป็นลูกกล้วยหนองบัวนะครับ
แม่พอพันธุ์ยังไงทายาทกล้วยหนองบัวยาวอาดลาดพอมัน
ครับ ท้องที่ใดพ่อนี่
ท้องที่3ครับ
ท้องที่สามนะครับได้จักเดือนแล้ว
ได้ 3 เดือนแล้วนะครับนี่ได้3 เดือนในท้องนี่
ได้ 3 เดือนแล้วเนาะโอ้ลำตัว
แต่บ่ทันได้ตรวจได้หยังดอกเพราะว่ามันติดแล้วมันบ่ได้ขึ้นอีกบ่เป็นสัตว์อีกแหม
ครับ
ทับแล้วก็คือแล้วตัวว่ามันบ่เป็นสัตว์ก็คือสิติดอะตี้ว่าซั่น
เป็นรุ่น
เงินก็จ่ายค่า <laughs> เพิ่นไปแล้ว
เอาเป็นรุ่นเนาะ ซื้อสองได้สามแม่นบ่พ่อ
ซื้อ 2ได้3
ครับคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าใดพ่อ
เปิด 65,000 ครับ
65,000ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองหน่อยแหน่นิดน้อยแหละครับ
ต่อรองได้นิดหน่อย
กล้วยมันคักแล้วใหญ่
ครับ
หาถือก็นี่บ่มีแล้วล่ะกล้วยก็ได้
ครับ ลำตัวยาวหนานะครับแต่ก่อนก็ราคาเป็นแสนแม่นพ่อ
ของดีของถือก็หายากอยู่เด้อ
ครับ
ว่ามันเบิดแล้วล่ะครับนี่
นมซีเต้าเนาะ
นมสีเต้าครบเบิดนั่นละ
นมซีเต้าท้ายใหญ่ๆนะครับพี่น้องเงาหางใหญ่แข้งขาดีเล็บน้อย กอดดีนะครับพี่น้อง ครับเบิ่งลำตัวโอ้ยาวหนา
อันนี้เพราะมันเป็นแม่สายพันธุ์เพชรอุดรเจ้าเนื้อ
สายพันธุ์เพชรอุดร
ครับกินหน่อยๆก็ คือยังกินหลายอิ่มแอ่งแป้งอยู่
ครับเบิ่งด้านหน้าเด้อพ่อดึงมาด้านหน้าพี่น้องเขาได้เบิ่ง ครับเบิ่งด้านหน้านะครับครับเอาเบิ่งหน้าตานะครับตาแต้มนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ
แต้ม
ข้อสองอ่อง
ถืออัตลักษณ์เบิดล่ะครับเพราะว่าควายไทยเฮาถืออัตลักษณ์เบิด สายพันธุ์เพชรอุดรแม่บักขั้นบักเผาเป็นลำโขงกับสายเพชรอุดรนี่ล่ะแม่มันก็ได้เพชรลำโขงน่ะ
บักเผาก็ใหญ่ๆเนาะ ครับ เขาอุ้มบาทบ่
ครับอุ้มบาทจังซี่
เขาอุ้มบาทนะครับพี่น้องครับเขาอุ้มบาท
บักไอ้เพชรลำโขงกับ แม่มันก็สายเพชรอุดรคือกันจังซี่ล่ะมันอ้วนใหญ่ยางตึมตายตึมตายอยู่นี่ก็ได้
ครับพี่น้องเบิ่งเอิกบักเผาก็ใหญ่ๆหลังหนาๆเอายาวเอายางเอา
ยางเพิ่นเบิ่งกันนะ ยางเพิ่นเบิ่ง
ถ้า ยางสวยๆนะครับ ยางสวยๆงามๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมครับเอาไปเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ
หาละ
มาชมเบิ่งลูกเพิ่นนะครับลูกตัวผู้เนาะพ่อเนาะ
ลูกตัวผู้
ครับลูก พ่อใดก็พ่อนี่
เพชรภูพานครับพอมันเพชร
เพชรภูพานมีใบมีเอกสารเนาะ
มีใบมีเอกสาร
ครับมื้อนี้แต่ว่าเขาบ่ได้เอามาโชว์มีใบมีเอกสารนะครับ
ภูพานของแท้แล้วนี่
ครับอายุได้จักปีแล้วพ่อนี่
อายุได้14 เดือน
14 เดือนปี
ออกปีใหม่
ปี2 เดือน
ออกปีใหม่
ความสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่พ่อ
ที่มี130อยู่ดอกหวะ129 30อยู่ดอกเพราะว่าค่อยน้อยเนาะได้ปีกว่านึงเนาะได้ปี2 เดือนนี่
สีดอกเหล้างามๆเนาะพ่อเนาะ
งามเป็นพอพันธุ์เป็น ตัวจับสัตว์ได้เบิดถ้าราคาควายถูกนี่ซื้อไว้ เลี้ยงรถควาย
เอาไปจับ
กันมันแพงอ่ะ ทำนี่มันตัวละ แพงกันเนี่ยตัวละ30,000 20,000กว่าอยู่เนี่ยนี่
สีดอกเหล้าสวยๆเลย
เปรี้ยวน่ะ
ยืนงามๆเอาจัดท่าอีกด้วยพ่อจัดท่างามๆ
หู
ขา
ใครหำกับตรงดีตัวนี้
ครับ
ควายเป็นตัวจับสัตว์ที่ว่าเป็นพอพันธุ์ได้เบิด
ครับ
มาลามา
เบิ่งเขาก็สวยๆเนาะ
เขางาม
เบิ่งเขากันพ่อเบิ่งเขา
เบิ่งเขาหน้าตาอัคลักษณ์เพิ่น
เขากลมงามสวยๆเลยเขาตาแต้มแจ่มจ้ำ
เพิ่นเอิ้นบักพร้าวเขาพุ่น
ครับเอื้อบักพร้าวใหญ่ๆ ครับ
มันลูกเพชรลำโขงหมู่ตัวนี้
แข้งขาครับโอ้งามๆครับพี่น้อง
ปันเพชรลำโขงขาใหญ่ว่ามันลำบักตาล
ขวนซองทางนะครับ พี่น้องเบิ่ง
ค่อยน้อยหังก็สิผูกเชือกนี่ละ
ครับเอาไปจับ
มันก็สนเข้านี่ละ
พี่น้อง โคมแม่ลูกนี่เปิดเท่าไหร่พ่อ
65,000 บาท
65,000 บาทเนาะย้ำ
ต่อรองได้
65,000 บาทต่อรอง
เบิ่งเอาลูกมันมาคักแล้วนี่
ลูกงามๆสวยๆครับลูกที่ใดพ่อนี่
เออเผา ลูกแรกลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะ
ครับลูกที่สองในท้องตัวที่สาม
ในท้องที่สามนะครับโอ้ยแข้งขา หน้าตาสวยๆ
โอ้เรียกหลายเว้ย
ครับเบิ่งตัวใหญ่ๆงามๆสีดอกเหล้า
เป็นพอพันธุ์เป็นตัวจับสัตว์
เจ้าเนื้อ
สำหรับมักเลี้ยงเอาไปเป็นตัวจับสัตว์ครับค่อยนะ
เจ้าเนื้อเจ้าหนังเนาะ
เจ้าเนื้อหนังตัวสายเพชรอุดรนี่เอาตัวไหนมาทับก็ออกแม่เป็นสายเพชรอุดรเป็นไอ เนื้อดี
ครับ เอา
หนังหนาซาดี
ดึงขึ้นว่าพี่ให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งงามๆจัดทางงามๆครับจัดทางงามๆสวยๆ
65,000กัน ว่ามันหายากยุ่นละค่อยรุ่นนี้
เนาะ ตามสมัยมันเนาะพ่อเนาะครับ 65,000ต่อรองได้อีกแม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้ นิดน้อยคือว่า
ต่อรองได้นิดน้อย
เท่าใดก็ กิ่งกลางมา จังก็คุยกันได้คือเขาหั่นเนาะคนเฮา
บอกเบอร์โทร
บ่กินข้าวคำเดียวดอก
บอกเบอร์โทรพี่น้องเฮาอีกพ่อ
เบอร์โทรก็0620563252ไปอำบันค่ายสว่าง
ครับเอาติดต่อเข้ามาถ่ายใหญ่ๆงามๆไข่เสมอครับ
หมู่แปด ค่ายใหญ่ท้ายบักเวอร์ตัด ไข่เสมอดี
เงาหางก็ใหญ่ๆหางเป็นพั่ว ครับเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง ถ่ายใหญ่ๆงามๆสวยๆครับเบิ่งลำตัว ครับเจ้าเนื้อเจ้าหนัง ครับ
เพชรอุดรเจ้าเนื้อนี่อ้วนดีไหม
เอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ครับ ครับตัวต่อไปเลยพ่อ
ครับ
ครับมาชมโคมที่3นะครับพี่น้อง โคมที่3นี่ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดพ่อ
139บวกอยู่ครับ
139บวกเนาะ
ครับ
เพิ่นเป็นสายใดล่ะพ่อนี่
สายอัน อุทัยครับ
ส
สายทางอุทัยเฮาค่อยอุทัยของพุ่นล่ะครับ
ายอุทัยเนาะ
สายอุทัยเฮาพุ่นล่ะ
ครับ สถานะ ผสมแล้วบ่พ่อ
บ่ท้องว่างอยู่ครับ
ท้องบ้างเนาะลูกเพิ่นยังน้อยอยู่มันบ่พ่อ
ท้องว่าง ลูกยังน้อยอยู่
ลูกเพิ่นนี่ได้จักเดือนพ่อนี่
ลูกหนึ่งก็ได้2 เดือนท่อนตัวนี่ทำนี่2 เดือนนะครับลูกเขาก็ได้2 เดือน
2 เดือนเนาะ
ครับ
ครับเป็นตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่ครับค่อยลูกแม่ย่างดี
ลูกแม่ย่างดีเนาะเพิ่นเป็นสายใดลูกเพิ่นพ่อ
ลูกกัน ลูกสายเงินอุทัยครับทายาทเงินอุทัยครับ
ทายาทเงินอุทัยเนาะ
ทายาทเงินอุทัย
พอเพิ่นเป็นลูกเงินอุทัยเนาะ
พอเป็นลูกเงินอุทัยกับสายทายาท
พอเพิ่นเนี่ยลูกสาว
ไอ้เงินอุทัยน่ะเพราะว่ามันเป็นลูกของเงินอุทัย
ครับรุ่นนี้ก็สิเป็นหลานเนาะ
ครับเป็นหลานคุ้ยขาดน้ำเลี้ยงอยู่อ้างดี
เป็นหลาน นะครับ แม่เพิ่นก็
หลังคมอยู่ไม่หลังคมๆเนี่ย
ครับแม่เพิ่นก็ท้องบ้าง
แม่ก็ท้องว่างบ่ทัน
ครับลูกเพิ่นยังน้อยยังบ่ทันผสม
ได้เป็นสัตว์ดอก
เอาไปก็เอาไปผสมเอาเนาะพ่อเนาะ
ผสมเอา
ครับมักพ่อใดก็
พันนี่ไงจักน้อยยังผสม
ครับใหญ่
จะผสมไม่หลาย
ครับ
ให้ลูกมันอ้วนๆนี่ไงจัก5-6 เดือนยังผสมก็ได้ดอก
มักพ่อใดยังจัดเข้าไปเนาะพ่อเนาะ
ครับมาพอได้จังพอได้จังจัดให้มันขึ้นจัก2-3
ครับ โอ้
เที่ยพุ่นน่ะ
ครับอ่างแม่นี่
ให้มันวิตตายพุ่นละคุ้ยมันจัง
ครับ
มั่นใจเฮาลู
ลูกเพิ่นนี่ลูกที่ใดพ่อ
กแรกครับ
เป็นลูกแรกเนาะ
เป็นลูกแรก
ท้องแม่ลูกตัวแรกนะครับพี่น้องเป็นลูกสาวโอ้งามครับ
เป็นลูกตัวแรกครับ งาม
ลูกหลานเงินอุทัยนะครับพี่น้องขา
ปาน
สูงเจนเทินสีดอกเหล้านะครับพี่น้อง
ขายาวจนเทินลบมันเรียบมันมิงกิ้ง
ครับเบิ่งท้ายนะครับ เป็นตัวแม่
สีเหลืองมีหุย
ครับ โอ้หน้าตาสวยนะครับมีขวัญสองทาง
หน้าตาพ่อเบิ่งอยู่ดอก
ครับหู้ครับพี่น้อง ลูกสาวเพิ่นนะครับถ้าผู้ใดมัก ก็สนใจก็ติดต่อพ่อเขามาเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
เปิดราคา เอาเก่าดีแล้วไป59,000
59,000เนาะ
ครับต่อรองเอา
ครับ ต่อรองได้นะครับพี่น้อง
ได้คือเก่าหันละ
โอ้งามๆเลยครับพี่น้อง หู้นะครับกินยาดีมันบ่พ่อ
โอ้ยกินหญ้าจนว่าข้านเกี้ยวให้กิน
ครับ เบิ่งแต่ลูกเพิ่นล้นนะครับ
เอามาเท่าไรก็บ่ยั่งหญ้า
ลูกงามงามครับเปิดอยู่ที่
โพดแล้ว คุ้ยจอยคุ้ยขาดน้ำเลี้ยง
ครับ
เฟี้ยงก็ดีหญ้าก็กินดี
ครับเพิ่นก็เลี้ยงลูกอยู่เนาะ ครับถือว่าซ้ำนี่ก็
สิแม่นตัว
ไข่อยู่ยังอ้วนอยู่เนาะพ่อเนาะนี่ครับเบิ่งอ่างครับพี่น้องเบิ่งโอ้ครับเบิ่งลูกสาวก็
ยังอ้วนอยู่อ้างดีครับคุ้ยตัวนี้ไม่อ้างดี ว่ามันอ้างดีครับก็จะว่ามันจัดมาไข่เติบอยู่แม่นี่
ครับลูกสาวก็งาม
โคมนี่ก็ได้
สูงจนเทินมีขวัญหาบเงินหาบทอง ครับท้ายก็ดีแข้งขาดีครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงนะครับพี่น้องล
เอาไปเลี้ยงราคานี่ก็พ่อเลี้ยงอยู่ดอกพ่อวัดพ่อเวียงอยู่
ูกหลานเงินอุทัยเนาะ
แม่ลูกกับลูกแม่บ่ต้องไปซื้อหลายตัวคือโคมเดียวนี่ก็พอแล้ว
ครับ เอาด้านหน้าไหมพี่น้องเบิ่งเนี่ยพ่อ ครับด้านหน้ามาพี่น้องเฮาเบิงโอ้ตาแต้มแก้มจ้ำดีเขา
ตาแต้มยัง เขาอัตลักษณ์เบิดแล้วควายไทยเฮาน่ะ
ขั้นซ้อนเนาะ
เขาขั้นซ้อน
เบิงอ่องข้อนะครับมีอ่องข้อสองอ่องบักเผาใหญ่ๆพี่น้องแข้งขาเล็บน้อยกอดดี
อ่องข้อ เอิ กเผาก็ใหญ่โอ้ขึ้นตัวไว้
เล็บงาม ครับ
เต็มนี่โอ้ยว่ามันสร้างน้อยพุ่นแล้วควายแม่นี่ก็ได้
ครับมีตาแต้ม นะครับตาแต้มเขาขั้นซ้อนเนาะพ่อ
เขาขั้นซ้อน
ครับเขาขั้นซ้อนสวยนะครับโอ้โหนะครับ
ฮู้ฮู้ฮู้
แข้งขาเอาหมุนจะบาดพ่อหมุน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 ท่ายางท่าเดือน ให้พี่น้องเฮาได้เบิ้งนะครับท้าย เงาหางนะครับนมซีเต้านะครับ บ่มีตำหนิหยังเนาะพ่อเนาะ
ครับครับบ่มีหยังแต่มีหยัง
ครับ เปิดอยู่ที่59,000ก็ต่อรองได้เนาะพ่อ
59,000
ครับ59,000ก็ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับลำตัวสวยนะครับ เชิดดี
มาก็กิ่งกลางมาต่อรองกันได้
เอาจัดท่าข้างๆด้วยพ่อ จับข้างๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ้ง ได้ชม เพื่อตัดสินใจนะครับพี่น้องแต่มีรถรับส่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเบิ้งโอ้ลูกเพิ่นหู้พุ่น ย่างเขามาหาเลยบัดนี้
ซ้ำนี่ล่ะควายก็ได้เอาซ้ำได้อีกละ
ครับ ครับ สายอุทัยนะครับพี่น้อง
คันแม่น บางปีแล้วนี่มันหลักแสนอยู่แล้วควายหมู่นี่ควาย
หลักแสนเนาะพ่อแตะกอนเนาะ
โอ้ยควายหลักแสนนี่
ครับ
ญาติกันพูดแหละควายราคาแสนซ้ำนี่ปีที่แล้วมาน่ะ
ตามสภาพเพิ่นเนาะ
คันลูกตัวแม่จังซี่ ญาติกันพูดแล้ว
ครับ เบิ่งงามๆเลยครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาครับพี่น้องเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องเนี่ยพ่อ
เบอร์โทรก็เบอร์เก้าแล้วครับ 0620563252
ครับกลับมา
ครับพ่อใหญ่อำบันหน้าดีค่ายสว่าง
ครับก็ติดต่อพ่อใหญ่อ่ำเข้ามานะครับพี่น้องสวยๆครับ
ครับ
ครับสุดท้ายนี่ก็
มัก โคมใดก็ว่ากันไปสามโคมนี่
สามโคมเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เปิดให้พี่น้องเฮา
มัก เปิดให้อิ่มๆเลย
เปิดให้ยิ้มๆไปเลี้ยงกันแม่เป็นแม่พอกแม่พันธุ์ประจำคอกนะครับ
วัด คักๆรถ มักแม่ใดก็เกียงกลางคุยกันคือเก่า
ครับเอาจับเข้ามาพี่ก่อนพ่อ ครับเบิ่งครับท่ายางท่าเดือนให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ครับเปิดสีแรงๆนะครับโอ้แม่ลูกตัวแรกเด้อพี่น้องครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งเอานะครับสวยๆเอาไปเลี้ยงประจำคอก
แต่ว่า เพิ่นอ้างนี่
ประจำฟาร์มเฮาอ่างงาม
ว่าเพิ่นอ้างนี่
ครับพี่น้องลูกก็สวยลูกหู้
อ้างสุดแล้วนี่
ครับลูกตัวแม่ครับ ครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ทิศน้ำเนเด้อเพื่อมีจะมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันอีกนะครับพี่น้องก็กดติดตามให้น้ำแน่ครับครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ